ช่างสุขสันต์ครบเครื่องเรื่องแอร์บ้าน
กราบสวัสดี พี่ๆทุกคนนะครับขอยินดีต้อนรับคุณเข้าสู่ BoxFollow Channel นะครับในวันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเปิดมาแชร์นะครับเปิดรายการใหม่ไปเลยเลยกันนะครับว่าเป็นเป็นช่วงที่เปิดมาแชร์นะครับ เปิดมาแชร์ในวันนี้นะฮะผมก็จะมาพูดถึง ประสบการณ์ใหม่ๆที่ผมพบเจอมาในวันนี้นะฮะก็มาพูดคุยแล้วก็มา แชร์ให้กับเพื่อนๆและพี่ๆทุกคนนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมก็มีโอกาสไปซ่อมแอร์นะครับที่สุพรรณนะครับผมไปเจอแอร์ตัวหนึ่งนะครับมีอาการแบบนี้ครับผมเป็นแอร์ยี่ห้อซัมซุงนะฮะในรุ่น AR หนึ่งสาม MRFNQW นะฮะ เค เอ็น นะครับ ผมจะบอกว่าอาการอาการที่ผมพบเจอเนี่ยในวันนี้นะฮะก็จะเป็น เปิดนะครับ เปิดแอร์แล้วเนี่ยเวลาเปิดนะฮะโอเคแอร์ทำงานปกติทุกๆอย่างเลยนะฮะเปิดคือใช้งานได้ปกติก็เย็นปกติแหละแต่ทีนี้ เวลาปิดนะฮะเวลาปิดมันดันไม่ปิดนะฮะ ไม่ปิดยังไง คือคอยเย็นมันปิดแล้วแหละแต่ว่าไฟยังมีจ่ายไปที่คอยร้อนอยู่นะฮะ คอยร้อนก็ยังทำงานปกติคอยร้อนก็ไม่ดับนะฮะจนกว่าเราจะเอาเบรกเกอร์ลงนั่นเองนะฮะ มีใครบ้างที่เจออาการแบบนี้ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนๆนะฮะ เอาละนะครับในวันนี้ผมก็จะมาพูดกันนะวิธีการตรวจสอบของผมเองนะฮะวิธีการตรวจสอบก็ ง่ายๆนะฮะ ก็คือในรุ่นนี้เนี่ยจำไว้หนึ่งจำไว้อย่างหนึ่งว่า แอร์รุ่นนี้นะครับมีบอร์ดที่คอยร้อนด้วยนะครับ วิธีเช็คก็คือ นะฮะตรวจสอบการทำงานของคอยเย็นก่อนนะครับว่าการสั่งงานของคอมเพรสเซอร์ให้ทำงานหรือว่าตัดเนี่ยมันปกติหรือเปล่านะครับ คือถ้าหากว่าเปิดแล้วนะครับมันสั่งให้คอมเพรสเซอร์ทำงานโอเคนั่นหมายความว่า ตัว คอยเย็นนะครับ <coughs> บอร์ดคอยเย็นเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนถ้าหากเราเปลี่ยนอุณหภูมิเรา เปลี่ยนโหมดเป็น พัดลมแล้วเราตั้งความเร็วของพัดลมนะฮะมันสั่งการตามรีโมทที่เราต้องการได้นะครับแต่ เนื่องด้วยว่า บางทีเนี่ย คอยเย็นสั่งให้หยุดแล้วแต่ว่าไอ้คอยร้อนเนี่ยแหละตัวดีนะฮะมันก็ยังทำงานอยู่นะฮะ ตัวนี้นะผมขอแนะนำเลยนะฮะให้หาบอร์ดมาเปลี่ยนได้เลยนะครับเป็นที่บอร์ดข้างนอกแน่นอนนะฮะอันนี้คือ basic มากๆนะฮะก็คือเอาบอร์ดหาบอร์ดจากที่อื่นมานะฮะ นี่ก็เป็นหน้าตาของบอร์ดนะครับที่คุณผู้ชมได้เห็นกันตอนนี้นะฮะ ก็เป็นว่า หาบอร์ดให้ตรงรุ่นนะฮะเอามาเปลี่ยนได้เลยนะครับ อ่ะนะครับ ก็เอามาเปลี่ยน อันนี้ผมกำลังจะถอดนะฮะเอาตัวใหม่ใส่เข้าไปนะฮะผมก็จะไล่ทีละสายนะฮะเพื่อที่จะไม่งงนะฮะในการที่จะ เปลี่ยนนั่นเองนะครับ ก็เนี่ยพอหลังจากที่ผมเปลี่ยนไปแล้วนะฮะแอร์ก็ ปกตินะฮะแอร์ก็กลับมาปกติเรียบร้อยนะครับไม่มีอะไร ที่ต้องกังวลแล้วนะครับก็คือเปลี่ยนบอร์ดคอยล์ร้อนอย่างเดียวจริงๆนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ ราคาบอร์ดคอยล์ร้อนเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้หรือข้อมูลเอาไว้ใต้คลิปนะฮะอยากจะศึกษาข้อมูลหรือว่าราคาทราบราคาเท่าไหร่นะ ก็เช็คได้ใน ใต้คลิปนะครับก็ผมจะบอกรายละเอียดว่าโอเควิธีการสั่งสั่งยังไงราคาเท่าไหร่รวมค่าจัดส่งเท่าไหร่นะฮะ หรือว่าจะสั่งผ่านผมก็ได้นะฮะหรือจะสั่ง หาสั่งเองก็ได้นะตามร้านอะไหล่ทั่วไปก็ได้นะฮะไม่ว่ากันนะครับเอาเป็นว่าถ้าหากว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเพื่อที่ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกับผมอีกคลิปถัดไปว่าผมมาแชร์ประสบการณ์อะไรบ้างนะครับในช่วง เปิดมาแชร์แบบนี้นะครับแล้วพบกับผมแบบนี้อีกนะครับในคลิปถัดไปสวัสดีครับบ๊ายบาย